คือพี่เบิร์ตภูมิใจมากนะครับที่ที่ได้รับว,วันนี้เพราะวันนี้เป็นรางวัลพระราชทานซึ่งเรียกว่ากว่าเราจะเดินทางจากแบบไกลจนถึงวันนี้เราตาก็รู้จักกันในทุกๆเครื่องแล้วนะครับเราเรารู้แล้วว่าการทุนพี่เป็นอย่างไครและการทุนพี่งานพี่มันไม่ใช่ไม่ใช่งานที่ต้องทำคนเดียวครับทีมงานงพี่ตั้งทีมเลยแล้วก็ ผมว่ารางวัลไม่ใช่ของพี่คนเดียวเป็นของพวกเราทุกคนครับความที่เป็นพี่เบิร์ดแล้วก็ยืนยาวมาจนถึงวันนี้พี่เบิร์ดรู้สึกว่าเราเป็นแรงบ,บันดาลใจแน,น่ยังไงให้ผมากครัพี่เบิร์ดว่า <ผม S 1> คงจะต้องมีบ้างนะเป็นแรงบ,บันดาลใจเนแล้วลก็พอถึงวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดคิดคิดกับตัวเองนะครับว่าอายุอานามเราก็สิบหกอีกครั้งแล้วก <c oughs> <c oughs> ็คิดว่าคงจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ อยากจะบอกน้องๆกับศิลปินอาติสทุกคนที่เข้ามาตรงนี้นะครับว่าคนไทยน่ารักที่สุดอยู่ต้องรักเขาก่อนแล้วอยู่จะได้ความรักกลับมาอยู่อย่างได้อะไรอยู่ต้องให้ก่อนแล้วอยู่จะได้กลับคืนถ้าอยู่ได้แค่หนึ่งอยู่จะได้แต่ถ้าอยู่ยบบเจ้หัวใจตัวอยากให้ดูครับคำว่าหน้าม้าคุณภาพหลังม้าคุณธรรมเป็นคำที่แบบว่า จบต้องได้มากๆพี่บุดภูมิใจครับเมื่อภูมิใจภูมิใจครับเพราะว่าสิ่งที่วัดอยู่เนี่ยวัด<ม>อยู่ต่อหน้าผู้คนอย่างเงี้ยอยู่ต่อหน้าขา่าหน้ากล้องแล<ต>้วทีมก็คือไม่มีใครเห็นพี่วัดเลยคร่วัดอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่หน้ากล้องทันเอีทีนี้เมื่อมีตอนต่อนหน้าและรับหลังที่เราต้องมีคุณธรรมอยู่ตลอดเวลาวัดว่า,าน,น่าคิดามากๆแล้วก็เป็นคำที่มีคุณค่ามากพี่วัดขอ ขอบคุณมากๆากนะครับที่มีรางวัลนี้เกิดขึ้นให้กับพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณทีมงานของในประเทศทุกคนด้วยนะครับที่คิดค้นไม่หยุดหย่อนเลยนะครับว่าคนคิดสิุขคนคิดคิดค้นเออได้ครับขอบคุณมากๆเลยครับการมีรางวัลการันตีมันมันมันทำให้ตัวเสืกินเองต้องต้องคงน้ำหนัได้อยาร้าครับการมีการันตีพี่เพื่อนพูดแท้ดังครับเพราะว่าหมูได้ยังใส่ มากอีกอ่ะคำว่ารางวัลก็คือเหมือนประกาศสิยบัตรให้กับตักแสดงให้กับร้องให้กับอาตัวอาเทสวาอยู่เก่งทางด้านนี้อยู่ดีทางด้านนี้แต่ว่านั่นอีกนั่นก็เป็นแค่แค่คมเดียวนะครับอีกด้านนึงก็คืออยู่ต <sw to> ้องทำให้ได้อย่างที่เขาหวังอย่างที <Nixon> ่เขาตั้งใจอย่างที่เขาให้รางวัลที่เบิร์ะบอกอะไรกับคนที่เนี่ยที่เบิร์ตยังคงเป็นไายนะแล้วก็อยากจะเป็นนายที่เบิร์ดบ้างครับ พี่เวิร์ดพี่เวิร์ดอยากจะบอกอะไรทุกคนที่อยากจะบอกครับพี่เวิร์ดอยากจะบอกว่าเขาบอกอีกที่เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับว่าต้องรักก่อนรักเขาก่อนแล้วเขาเต็มะจรักเราขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ